จะใหญ่กว่าถุงหน่อยนะ
<laughs> ใหญ่กว่าเยอะเลยนะ มา เอ้ย เป็นไงเย็นไหมลูก บีบไปเลยลูก โอ้ยลื่นไหม มีลื่นไหมลูก
ขึ้นลูกแล้วลูกนี้เอาประคองค่ะ
ปลาน่ารักเลยอะเลย
เอาเราใช้แรงสองมือ
บีบได้เลยลูกจะเป็นทรงลูก
แล้วพ่อพยายามวางมือไว้อย่าให้มือหลุด
<laughs> Sensory sensory
ที่เดิม
มันจะทำเอง
ที่ไปก็ได้
3 วันกว่าจะแต่ละขั้นตอน เพราะฉะนั้นต้องดูแลรักษาดีๆ
เรา